เวย์โปรตีนกล่องชมพูกับโปรตีนจากพืชเนี่ยต่างกันยังไงต่างกันแบบนี้ครับสำหรับใครก็ตามที่ร่างกายยังสามารถย่อยโปรตีนจากนมได้ ข้อดีของโปรตีนจากนมกล่องชมพูนะคือการที่โปรตีนจากนมเนี่ยทุกคนเรารู้อยู่แล้วทั่วโลกทุกคนรู้ว่าโปรตีนคุณภาพสูง ราคาถูกนะครับคือการสกัดโปรตีนจากนม โปรตีนจากนมเนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันจะมีเคซีนมีไขมันมีคอเลสเตอรอลนะครับมีน้ำตาลแลคโตสถ้าเราสามารถสกัดมันออกได้หมดแล้วแปลงสภาพให้เหลือแต่โปรตีนอย่างเดียวเราเรียกว่า isolate whey นะครับเราจะได้โปรตีนคุณภาพสูงที่ดูดซึมได้ดีเอาไปใช้แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีดังนั้นใครที่ทานโปรตีนจากนมแล้วท้องไม่อืดสามารถทานเป็นเวย์กล่องชมพูได้แต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นสายวีแกนสายมังสวิรัติก็ทานเป็นโปรตีนจากพืชดังนั้นสรุปง่ายๆนะโปรตีนจากนม จะไม่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ แต่ถ้าโปรตีนจากพืชจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระแต่ความต่างจะอยู่ตรงนี้โปรตีนจากพืชอ่ะผมไม่ได้ใส่โปรตีนจากถั่วเหลืองไปเลยจะเป็นโปรตีนจากข้าวบ้างจากถั่วลันเตาบ้างจากอะโวคาโดบ้างโปรตีนจากพืชข้อดีนะลองคิดภาพตามพอมันมาจากพืชทั้งหมดเนี่ย มันก็เลยไม่มีส่วนใดเลยที่ไปกระตุ้นฮอร์โมนในร่างกายดังนั้นใครก็ตามที่ซีเรียสเรื่องถั่วเหลืองซีเรียสเรื่องนมวัวแนะนำทานโปรตีนจากพืชหรือเรียกว่าเวย์พืชก็ได้สั้นๆแต่ถ้าใครก็ตามบอกว่าโอเคฉันอยากได้โปรตีนคุณภาพสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งฉันรับได้ที่มันไม่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระใดๆแต่โปรตีนคุณภาพสูงกว่าแนะนำทานโปรตีนจากนมนะครับนะงั้นใครก็ตามบอกว่าเอ้ยไม่แน่ใจอะว่าชอบแบบไหนนะครับแนะนำว่าอะทั้ง2อันนี้ราคาผมให้เท่ากันปกติ1กล่องนะครับ1กล่องนะราคา 1,100 บาทแต่ถ้าใครก็ตามนะครับ ซื้อ2กล่องอย่างใดอย่างหนึ่งนะจะแถม1กล่องที่เหมือนกันเลยเช่นพิมพ์เวนม2แถม1เวนม2แถม1ก็ซื้อ2กล่องและแถมไปเลย1กล่องถ้าพิมพ์เวพืชอ่ะสั้นๆนะจริงๆเขาเรียกโปรตีนจากพืชผมเรียกสั้นๆว่าเวพืชซื้อ2กล่องก็แถม1กล่องไปเลยแล้วส่งฟรีด้วย